ดีลล้ม "พิธา
ในในหลักการ ข้อเสนอ ของการแก้มาตราหนึ่งหนึ่งสองเหล่านี้เนี่ย ก็จะต้องดูอีกว่าพรรคการเมืองแต่ละพรรคเนี่ยที่บอกว่าจะไปร่วม กับพรรคก้าวไกลนะครับมีสักกี่พรรค นะครับแต่ในส่วนของสวเองเนี่ยผมคนหนึ่งแหละ นะครับก็ต้อง ขอความชัดเจนถ้าหากว่ายังยืนยันว่าจะแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสอง หรือว่าจะยกเลิกมาตราหนึ่งหนึ่งสองผมว่า มันก็มี คนไม่เห็นด้วยเยอะ นะครับแล้วก็ประชาชนเองที่ลงคะแนนเลือกให้เนี่ยผมก็เชื่อว่าไม่ใช่ลงให้เพราะ ไป จะแก้ไขหรือยกเลิกมาตราหนึ่งหนึ่งสอง มาตราเดียวเท่านั้นผมว่าที่ได้คะแนนไปก็มาจากนโยบายอื่นๆนะครับที่เสนอเข้ามา ดังนั้นเนี่ยผมว่า ในส่วนของสมาชิกสภาเองก็ต้องระมัดระวัง ในเรื่อง ข้อเสนอเหล่านี้นะครับในเรื่องนโยบายที่นำเสนอของแต่ละพรรคการเมือง
ยังเกาะติดประเด็นร้อนการจัดตั้งรัฐบาลและโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีตามรายงานข่าวผบ.เหล่าทัพจะงดออกเสียงโดยวันนี้สวมีสองร้อยห้าสิบเสียงเมื่อไล่ดูสูตรจัดตั้งรัฐบาลสูตรที่หนึ่งจำนวนสามร้อยสิบเสียงทางฝั่งของพรรคเสียงข้างมากคือพรรคก้าวไกลกับพรรคร่วมครึ่งหนึ่งสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงซึ่งยังไม่สามารถตั้งรัฐบาลได้สูตรที่สองสามารถตั้งรัฐบาลได้แต่ต้องหาเสียงสวสนับสนุนหกสิบหกเสียงถึงจะมีเสียงสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงสูตรที่สามเสียงข้างน้อยพรรคที่ไม่ใช่ทางด้านของคุณพิธาและพรรคร่วมโดยเสียงสวสองร้อยห้าสิบเสียงสามารถตั้งรัฐบาลได้แต่ไม่สามารถบริหารได้เพราะจำนวนสสมีจำนวนน้อยสูตรที่สี่เพื่อไทยจับกับเสียงข้างน้อยและรวมกับสวสามารถตั้งรัฐบาลได้โดยมีเสียงห้าร้อยเจ็ดสิบสี่เสียงซึ่งสามารถบริหารได้สูตรที่ห้าเพื่อไทยจับมือพรรคเสียงข้างน้อยและรวมกับสวห้าสิบสองเสียงสามารถตั้งรัฐบาลได้บริหารงานได้สูตร ห้าจุดหนึ่ง เพื่อไทยจับมือกับเสียงข้างน้อยมีแต่บิ๊กป้อมไม่มีบิ๊กตู่และรวมกับสวสองร้อยห้าสิบเสียงสามารถตั้งรัฐบาลได้และสามารถบริหารงานได้ขณะที่นายเสรีสุวรรณภานนท์หนึ่งในสมาชิกวุฒิสภาบอกว่าทางฝั่งของพรรคก้าวไกลมีสามร้อยเก้าเสียงคงไม่เพียงพอก็จำเป็นต้องรวมเสียงกับสมาชิกวุฒิสภาด้วยแต่เชื่อว่าสมาชิกวุฒิสภาก็จะพิจารณาจากหลักเกณฑ์อื่นด้วยทั้งแนวคิดนโยบายและปฏิเสธไม่ได้ว่าแนวนโยบายของพรรคก้าวไกลเรื่องการแก้ไขมาตราหนึ่งร้อยสิบสองอาจจะสร้างปัญหาและกระทบความมั่นคงของประเทศส่วนตัวเป็นคนหนึ่งที่จะต้องขอความชัดเจนจากพรรคก้าวไกลว่าจะแก้ไขหรือยกเลิกมาตราหนึ่งร้อย สิบสอง เพราะเป็นประเด็นที่มีคนไม่เห็นด้วยเยอะ ขณะเดียวกันก็มองว่าคนที่สนับสนุนพรรคก้าวไกลไม่ได้เลือก เพราะจากแก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง เพียงอย่างเดียว ยังมีนโยบายอื่นๆมาประกอบการตัดสินใจด้วย และประเด็นนี้จะกลายเป็นเงื่อนไขสำคัญที่จะทำให้พรรคการเมืองตัดสินใจว่าจะเข้าร่วมรัฐบาลกับพรรคก้าวไกลหรือไม่ นายเสรียังขอสังคมหรือผู้สนับสนุนพรรคก้าวไกลไม่ต้องกังวลว่าสวจะขัดขวางการจัดตั้งรัฐบาล เพราะสวจะทำในสิ่งที่ถูกต้องสิ่งที่ดีที่สุดและไม่อคติกับพรรคใดทั้งสิ้น อยากให้ตั้งรัฐบาลจากพรรคที่ประชาชนศรัทธาเชื่อถือไม่เป็นปัญหากับบ้านเมือง กองบรรณาธิการสืบจากข่าวรายงาน